ผมจำได้แค่นี้ ตัดผมใหม่จำไม่ได้เลยพวกคุณนะ
โอ้โหตัวนี้ทำไมดู
ขึ้นไปอย่างนี้นะครับภาษาบ้านๆเขาว่า น่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสองชูไม่ชูดูเอาเอง
เขาไม่เหยียบแล้วฮะ
ไหวไหมไหวไหม เอาปรบมือ เฮ้ย
ศิษย์หลวงพ่อเทพมงคลครับ
สง่างามในไม้แรกครับหกชั้นเหยียบหัวตัวสองชูสามตัวบน
โอ้โห
รับอะไรนะ
อะ
ครับ และชื่นใจจริงๆเลยเวลาคณะไหนต่อจะมีเพื่อนพ้องมาหลายล้อม และคณะที่สอง
ครับเป็นคณะ ศิษย์สิงหราชสักครู่เดียวครับ
คำว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ ช่วยเหลือดูแลกัน นกมันต้องมีคนคนมันต้องมีพวก
เป็นการต่อตัวฮะ หน้าหวาดเสียว
ศิษย์สิงหราชเข้ามาอยู่กับโจมทอง ไม่ไกลไม่ไกลแล้ว ขอบคุณคุณเตี้ยศูนย์เก้าด้วย
ครับผม
นะครับ นำ สติ๊กเกอร์มงกุฎพระพุทธเจ้าและ ยัน ดาวร้อนเดือนมาฝากเรา
อ๋อดาวล้อมเดือน ชมครับ
สิ
สิทธิสิทธิสิงหราช
สิงหราช
คณะที่สองไม้ที่หนึ่งครับ
ครับ หัวหน้าคณะเดินมาตาเอ๋ เราส่งไม้ส่งมือ อยู่วัดกระโจมทองนี่ครับนะ ชุดสวยๆหัวสวยๆ
ได้ยินด้านซ้ายด้านขวามีอาการเดิมพันกันแล้ว ถ้าเหยียบสี่ได้มาเอารางวัล ถ้าเหยียบห้า เท่าไหร่ น้อยไป น้อยอีก
ที่ ที่พูดไปพระการเขาเล่นอยู่นะเหยียบห้า
อ่ะเดี๋ยวจัดไป ไอ้ยักษ์
เหยียบหัวใช่ไหม เหยียบหัว
ภาษาบ้านๆสิงหราชก็หกชั้นเหยียบหัวตัวสอง
เหยียบหัว เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิดูก่อนดิ
อ๋อ ดูสิสิงหราชก่อนครับ
ไหวไหมไหว
สง่างามครับสิงหราช
ตบ ตบมือครับ
ใจเย็น
เหยียบหัวตัวสอง ชูตัวสามชูตัวสี่
เหยียบหัวตัวห้า
เหยียบหัวตัวห้า เจ็ด
สิงหราช
สิงหราชครับตบมือ
สวยงามเหยียบหัว
อ๋อ
นะเก่งนะ ก็ต้องฝึกอ่ะ
อ่า ทีมงานที่
สองและเข้าสู่ทีมงานที่สาม
ครับกลับเป็นในด้านสิทธิ์หลวงปู่บุญมี
สิงโตดี เกจิดัง
สิงโตดังเกจิดี
อ้าว
ศิษย์หลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้ว
ขอบคุณเสี่ยหมู นะครับ ผู้บริหาร
ตกลงเหยียบห้ายังอยู่นะ ถ้าเหยียบห้าอยู่เดี๋ยวจัดไป ชมครับ ทีมงานที่สาม ไม้ที่หนึ่ง ศิษย์หลวงปู่บุญมี วัดอ่างแก้ว
<laughs> ใช่ครับ
สิงคโปร์บุญมีน่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสารชูดู มีดีนะครับ
เหยียบหัวใช่ไหมเหยียบหัวใช่ไหมเอาไม่ดูเอาอีกไม่ดูอีกก็เหยียบหัวใช่ไหม ดูตัวเล็กเอาเหยียบบา
นี่ชูลอยครับ
เฮ้ยไหวไหม
สง่างามครับ เด็กหลวงปู่บุญเม
ตบมือหน่อย
หกชั้นเหยียบหัวตัวสามชูสองรอยตัวบน ข้อมือต้องแข็งจริงๆนะ และคอตัวสามก็ต้องสุดยอดด้วย
โดยเฉพาะตัวสอง
ครับ ตัวสองใครอ่ะ
ซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้ซุปเปอร์เจ๋งเหรอ เสร็จหลวงปู่บุญมีครับตบมือดังๆ
สง่างามครับออกชั้นเหยียบหัวตัวสามชูลอยสองตัวบนครับ นะสิงโตดีเจจริงดังนะ ไม้แรกก็เริ่มอร่อยกันแล้วนะครับนะ
ครับผม
และคณะที่สี่
ครับผม เป็นลูกหลานชาวบ้านมอญ
ใครเลยอย่าอย่าบอกว่าเพื่อนผม
ศิษย์เจ้า จริงเนี่ยเพื่อนคุณ
กัปตันเพื่อนผมเปล่า
กับตันกับตัน
เออ
ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีครับ
วัยรุ่นเสื้อฟ้ายังอยู่หรือเปล่า กัปตันเพื่อนผม
อ่า แทง ทีมก็ได้
ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอียครับเขาบอกเป็นลูกหลานชาวบ้านมอญ
ครับผม
อ่าโดยเฉพาะกัปตันตัวสี่นี่เป็นเพื่อนผม
เรียนไปด้วยกันเลยเหรอ
เรียนมาด้วยกันกับเขา
โอ้โห
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมรุ่น
แล้วทำ แล้วทำไมหน้าคุณมากกว่าเขาอ่ะ
อ้าวผมอยู่ไฟแทนแม่
อ๋ออยู่ไฟแทนแม่ แม่เหรอ
ไอ้กับไอ้
มีหน้า
ไอ้
หน้าไปก่อน
ไอ้กัปตันมันชิงความหล่อไปหมด
อ๋อเหรอ
ไม่เชื่อลองขอเสียงไว้รุ่นเชียร์กัปตัน อ่า อ่า
เป็นไง รู้ว่าเด็กมันทำอะไรไม่ได้ไงก็เลยเชียร์เสียงดังหน่อย
มึงจะไปดูถูกไอ้กัปตันหรอกมึงเห็นมันเห็นมันขึ้นไม้กระบอกไหม
เห็น
ทุบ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 
อ๋อแล้วมันตับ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  กัปตันยกมือลูกนี่ตันเหมือนกันตันวัดใหญ่
นี เออ
ชมครับศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี ขอบคุณด้วยนะครับมาเพจ
เสน่ห์เสน่ห์มันแรงมากเลยกัปตัน
เพจสิงโตสิงหราชนะครับเพจใหม่ ขอบคุณด้วย
ขึ้นไปบานข้างๆอย่างนี้ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าประตูจีน
ครับ
นะครับน่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสี่ชูไม่ชู ดูเอาเองนะครับ
แต่บานดึงไหม
แต่บานดึงแน่นอนครับ
ดึงเหรอ
อ่าอันนี้บานสวิงด้วย ไปแล้ว
ได้ไหม
ชิดข้างไว้หน่อยไว้ข้างชิด
ไหว ไหวไหม
นี่กัปตันเพื่อนผมขึ้นไปแล้ว โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
สง่างามครับหกชั้นเหยียบหัวตัวสี่ชูตัวย่อประตูจีน
ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีนะครับนะ
วัยรุ่นเสื้อฟ้าว่ายังไงวัยรุ่นเสื้อฟ้า กัปตันเพื่อนผม
โอ้โหไม่ธรรมดา
กัปตันเพื่อนผมเพื่อน
และมาถึงทีมงานที่ท่าน ลอยคอ